นะครับทนายศรัทธานะครับปกติแล้วก็เป็นทนายอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราก็รู้ว่าทนายเป็นยังไงครับ ทนายก็คงจะหล่อๆอย่างนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยทนายความนะครับเป็นอาชีพที่ มี question mark ตลอดครับ อาจารย์พ่อจะชอบถามผมอยู่เรื่อยนะครับเพราะว่าทนายจะขี้สงสัย เราเองเนี่ยถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ย อ่านหนังสือเนี่ยพระไตรปิฎกหรืออะไรก็มาเยอะนะครับ กฎหมายก็อ่านมาเยอะแม้แต่ บี เอส เองก็ไปตรวจสอบให้ฝ่ายบัญชีไปตรวจสอบว่าเป็นยังไง แต่ก็หายสงสัยหมดครับ ว่าเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือแม้แต่คำสั่งสอนของอาจารย์พ่อนะครับ ที่จริงแล้วนี่ผมไปปฏิบัติธรรมมาหลายที่นะครับ ตั้งแต่บวชเป็นพระก็ไปอยู่วัดป่าบ้านตาดไปอยู่สวนโมกอาจารย์สิงห์ทอง ไปอยู่กับหลวงพ่อคำเขียน ไปอยู่กับ ถ้าเป็น มหายานก็หลวงปู่ติสนัทฮัน แล้วก็ไปศึกษาท่านโอโชท่านอาจารย์โกอินก้าเข้าคอร์สสามครั้ง ถ้าเป็น เอ็น แอล พี ก็ไป โค้ดวาร์ดครับหมดเงินไปประมาณ หกหมื่น ไปอบรม ทนายนี่จะเป็นคนที่สงสัยแล้วก็ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ ถ้าจะว่าไปแล้วยินน้องๆหลายคนนะครับถามว่า คำสอนของอาจารย์พ่อมันผิดไปหรือเปล่า ถ้าตามพระไตรปิฎกไม่ผิดครับ ถ้าเกิดคนศึกษาทั้งพุทธเถรวาทและก็มหายานจะเข้าใจหมดว่า มันก็มี แต่ถ้าเป็นสายของมหายานเองเนี่ยท่านจะเน้นพวกมีเมตตาพระโพธิสัตว์ แต่เราเองเป็นชาวพุทธในประเทศไทยเองเนี่ยถูกครอบงำไปด้วยเถรวาทก็เข้าใจว่า พระโพธิสัตว์เนี่ยมันถูกลบเลือนไป แต่จริงแล้วเนี่ยผมไปศึกษาปริญญาโทพุทธศาสตร์ ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ที่จริงพระโพธิสัตว์มันก็มีเยอะแยะนะครับแต่เราอาจจะถูกกลบเกลื่อนแล้วก็ไม่ ด้วยเถรวาทนะครับในการสอนแต่ถ้ามองย้อนไปประมาณสัก สองพัน กว่าปีหรือพันกว่าปีเนี่ยประเทศไทยก็เป็นมหายานนะครับ เป็นพระโพธิสัตว์เริ่มตั้งแต่สุราษฎร์ธานี เห็นที่สวนโมกก็จะมี พระพุทธรูปนะครับแต่ต่อมาเนี่ย เขาเรียกว่าศรีลังการงนะครับเข้ามาก็กลายมาเป็นเถรวาทพระโพธิสัตว์ก็ถูกลบเลือนไปนะเราสังเกตได้จากนครวัดนครธมนะครับมันจะมีปราสาทหินพิมายอะไรต่างๆเข้ามาก็คือเขมรนะครับเป็นที่มาที่ไป แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราไปศึกษาไม่ผิดจากพระไตรปิฎก ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบคนเก่ง มาพบอาจารย์พ่อแล้วก็รู้สึกว่าเออท่านเนี่ยมีความรู้แล้วก็เปรียบเทียบทางนักวิทยาศาสตร์ไว้ค่อนข้างชัดเจน ก็เลยมีความประทับใจก็เลยศึกษามาตั้งแต่รุ่น สามสิบหก แล้วก็ สามสิบเจ็ด แล้วก็รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่สาม ได้อะไรบ้างนะครับ ที่แน่ๆครับได้ว่า ถ้าใจเรานะครับชอบช่วยเหลือบุคคลอื่นเนี่ยนั่นแหละคือใจเราคงเป็นพระโพธิสัตว์แล้ว อย่างตัวผมเองเนี่ยเป็นอาจารย์ของสถาบันพลังจิตนะครับ แล้วก็ชอบไปจัดคอร์สปฏิบัติธรรมที่ อุดรสามครั้ง ชอบไปบรรยายชอบไปช่วยเหลือบุคคลอื่น อาจารย์พ่อก็ถามกันว่าแกเป็นโพธิสัตว์หรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่ใช่นะ ยังเป็นสาวกภูมิอยู่นะ แต่จริงแล้วใจเราจริงๆเนี่ยชอบที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่น วันนี้เองก็ได้ก็เรียกว่าได้คำตอบว่าใจเราเองเนี่ยชอบที่จะ อุทิศตนแล้วก็ช่วยเหลือบุคคลอื่น มันก็ได้คำตอบเพิ่มขึ้นมาว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราเองทุกคนเนี่ย ถ้านั่งอยู่ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์ของทุกคนที่อุทิศเขาเรียกว่าอุทิศตนแล้วก็ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ชาวโลก เพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับว่า ผมได้ศึกษาแล้วก็ อ่านตำรับตำรา อันนี้อ่านตำรับตำรานะ ก็เชื่อได้อย่างนี้แน่นอนนะครับว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่ นอกรีตนอกรอยจากพระพุทธศาสนา เพียงแต่ว่าเราถูกครอบไปด้วยเถรวาทเท่านั้นเอง นี่จากการศึกษาจากคัมภีร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราไม่พูดถึงแน่นี้นะครับ เราต้องถามตัวเองว่าเราปฏิบัติแล้ว ชีวิตเรามันดีขึ้นไหม มันเบาสบายหรือเปล่า มันสงบหรือเปล่า มันพัฒนาหรือเปล่า เพราะบางครั้งเนี่ยเราไปตั้งแง่แต่เหตุครับ เราไม่ดูผล จนกลายเป็นว่าเรา เสียในการที่จะเข้ามาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง คือที่จริงแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิดใจกว้างลงจริงนะ มันจะไม่มีคำว่าพุทธนะครับ ล่าสุดเนี่ย ผมเคยไปศึกษานะครับ ท่านโอโช ท่านกฤษณมุรตินะครับ คำสอนท่านเนี่ยเปิดโลกธาตุไปเยอะนะครับ จนเรารู้สึกว่าเออเราถูกครอบงำ ก็เรียกว่าท่านสอนเรื่องสัจจะโดยตรง หรือแม้จะจะเป็น ของ หลายหลายที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราไปถูกครอบด้วยบางสิ่งบางอย่างจนเราเนี่ย ไม่ได้เข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริง ที่มันมีอยู่ ดังนั้นอยากจะฝาก เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ธรรมะก็คือธรรมชาติที่เราสัมผัสด้วยจิตด้วยใจ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คิดว่าจะไม่มานะครับ แต่ ก็ด้วยอาจารย์พ่อไปเข้าฝันนะครับ ก็หลายครั้งผมก็ไม่อยากจะมานะครับ แต่ก็เหมือนกับว่าท่านก็วนเวียนในความฝันผมเรื่อยครับ ผมก็เลยก็ต้องมา ปกติแล้วเนี่ยใครมาเข้าความฝันผมก็จะไปหาคนนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพุทธทาสหรือ หลวงตามหาบัวครับ สมัยบวชเป็นพระ นี่ก็อยากจะฝาก น้องๆหลายท่านนะครับ นะแต่พี่ๆบางท่านก็เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่ได้เดินผิดทางหรอก ทนายได้ตรวจสอบหมดแล้วครับ ก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยความจริงใจ และก็ขอทุกท่าน มีความสุขและก็เป็นกัลยาณมิตรต่อกันครับ